أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับขอต้อนรับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านเข้าสู่ Qiraati Online ครับ เว็บไซต์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการจะเผยแพร่วิธีการอ่านอัลกุรอานให้ถูกต้องตามที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา โดยเราจะยึดหลักสูตรและรูปแบบการสอน ของ Qiraati เป็นทางเลือกให้แก่ผู้ที่ต้องการจะพัฒนาทักษะการอ่านอัลกุรอาน ไม่ว่าท่านจะมีทักษะการอ่านอัลกุรอานอยู่บ้างแล้ว หรือยังอ่านอัลกุรอานไม่ได้เลย แต่ท่านมีอุปสรรค ในเรื่องเกี่ยวกับการเข้าไปเรียนกับครูโดยตรง หรืออาจจะมีอุปสรรคเรื่องเวลา โดยเฉพาะผู้ที่ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทำงานแล้ว อาจจะหาเวลาที่ตรงกับครูผู้สอนไม่ได้ หรือมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ อย่างเช่นครูผู้สอนอาจจะอยู่ไกลบ้าน ไม่สามารถที่จะไปเรียนโดยตรงกับครูผู้สอนได้ อินเทอร์เน็ตและเว็บไซต์จึงกลายเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ จะเป็นทางออกสำหรับคนที่มีอุปสรรคในเรื่องดังกล่าว แม้ว่าการศึกษาจากอัลกุรอานหรือวิดีโออาจจะไม่สามารถทดแทนครูผู้สอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม และสุดท้ายก็คือจะเป็นการนำเสนอความเข้าใจบทเรียนและคำสอนจากอัลกุรอานที่เราจะนำมาใช้เป็นวิถีดำเนินชีวิตของเรานั่นเอง พี่น้องที่รักครับ ช่วงนี้เป็นระยะเริ่มต้นของการสร้างเว็บไซต์ ดังนั้นเนื้อหาหลักๆผมจึงเน้นไปที่สามประการได้แก่ หนึ่งคือทำความรู้จักกับการสอนแบบกีรออาตีว่าการสอนแบบกีรออาตีนั้นมันมีความแตกต่างจากการสอนแบบเก่าอย่างไร มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างไร และสองก็คือรู้จัก พยัญชนะ รวมทั้งวิธีการออกเสียงพยัญชนะภาษาอาหรับให้ถูกต้อง ตามหลักการออกเสียงของเจ้าของภาษา รวมทั้งซีฟัตของพยัญชนะต่างๆ แล้วก็สามก็คือจะมีการนำเสนอความเข้าใจและบทเรียนต่างๆจากอัลกุรอานควบคู่ตามไปด้วย อินชาอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าเนื้อหาในส่วนแรกนี้มันครบถ้วนแล้ว ผมก็จะมีการนำเสนอบทเรียน เกี่ยวกับแบบฝึกอ่านของ Qiraati ซึ่งหลักๆก็จะนำมาจากหนังสือแบบฝึกอ่าน Qiraati ภาคภาษาไทย ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดห้าเล่ม แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับแบบฝึก ผมได้นำเสนอไป ในระดับหนึ่งแล้ว ต่อไปอินชาอัลลอฮ์จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับการอบรมความรู้เกี่ยวกับการสอนแบบ Qiraati สำหรับ ผู้ที่อาจจะมีพื้นฐานอ่านอัลกุรอานดีอยู่แล้ว และก็อาจจะสนใจอยากจะนำเอาวิธีการสอนแบบ Qiraati ไปสอนลูกๆหลานๆหรือ ผู้ที่สนใจอ่านอัลกุรอานใกล้ๆบ้าน ถ้าหากว่าท่านมีความรู้เกี่ยวกับการสอนแบบ Qiraati ท่านก็สามารถที่จะนำเอาแบบเรียนของ Qiraati เนี่ยไปสอนได้ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากโองการจากคัมภีร์อัลกุรอาน ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์โองการที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซึ่งอัลลอฮ์ได้ทรงตรัสไว้ว่า أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه al Quran هدى للناس هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ซึ่งมีความว่า เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาในฐานะเป็นข้อแนะนำสำหรับมนุษย์ และเป็นหลักฐานอันชัดเจนเกี่ยวกับข้อแนะนำนั้น และเกี่ยวกับสิ่งที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จ ที่ผมหยิบยก อัลกุรอานโองการนี้มาก็เพื่อต้องการจะเน้นย้ำให้กับพี่น้องทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาว่าอัลลอฮ์ส่งอัลกุรอานลงมานั้นก็เพื่อจะเป็น สิ่งที่จะใช้ในการจำแนกความจริงความเท็จ รวมทั้งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเรา ดังนั้นนอกจากการอ่านอัลกุรอานเพียงอย่างเดียวแล้วสิ่งที่จะต้องทำควบคู่ไปด้วยก็คือเรื่องของการศึกษาทำความเข้าใจอัลกุรอาน แล้วนำเอาความเข้าใจเหล่านั้นมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้มากที่สุด อินชาอัลลอฮ์พวกเราทุกคนจะได้อยู่ในทางนำของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อามีนยาร็อบบัลอาลามีน สุดท้ายนี้ผมก็ ขอจบด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์